พระองค์ตรัสรู้ความจริงว่าแต่ละหนึ่งซึ่งมีจริงๆเนี่ยหลากหลายมากเป็นธรรมะซึ่งเกิดดับ นี่ก็ต้องอาศัยปัญญานะคะ ถ้าจะถึงระดับนั้นก็พร้อมด้วยสัมมาสติ ซึ่งยังไม่ถึงค่ะ จนกว่าจะฟังแล้วก็เข้าใจอย่างมั่นคงซะก่อนนะคะ ว่าไม่มีตัวเราที่จะไปทำอะไรได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่มีใครทำ แต่มีเห็นละ มีได้ยินแล้ว มีคิดแล้ว มีทุกอย่างแล้วนะคะ ตามเหตุตามปัจจัย นี่คือเริ่ม จะรู้ว่าแม้เห็นก็ไม่ใช่สติ และสติอยู่ไหนแล้วคะ มีก็ไม่รู้จนกว่าจะค่อยๆเข้าใจขึ้น
กราบท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์กรุณากล่าวถึง สภาพธรรมะที่เป็นสติ ที่ มีเป็นสภาพที่ระลึกเป็นไปในกุศลธรรมหรือคุณความดีโดยประการต่างๆครับแล้วที่ท่านอาจารย์กล่าวถึงสัมมาสติเนี่ยก็ต้องมีสภาพที่ลักษณะที่ต่างกัน กับสติทั่วไปคือแม้การให้ทานหรือการที่จะวิรัติทุจริตเนี่ยก็รู้ว่าขณะนั้นเป็นความดีงาม หรือแม้การฟังธรรมะก็มีสติเกิดร่วมด้วยแต่ถ้ากล่าวถึงสัมมาคือ โดยชอบโดยถูกต้อง และก็มีสติด้วยดังนั้นขณะนั้นแสดงว่าสตินั้นระลึกโดยความถูกต้องโดยชอบตามความเป็นจริงนะครับท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราเข้าใจสิ่งที่กำลังมีแค่ไหน ในขั้นฟังเนี่ยมี พอหรือยัง
ยังไม่พอครับอาจารย์
ยังไม่พอ เพราะฉะนั้นสัมมาสติก็อีกไกล นะคะ เพราะเหตุว่า จากการได้ยินได้ฟังเนี่ยค่ะ กว่าจะเข้าใจ ว่า ทั้งหมดที่เคยเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย แท้ที่จริงก็คือสิ่งที่มีจริง ไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่แยกออกละเอียดยิบเป็นแต่ละหนึ่ง จะหาความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ เช่นจะเป็นคนทั้งคนก็ไม่ได้ เพราะเหตุว่าแยกตาออกไป แยกหูออกไป แยกจมูกออกไป ไม่มีคนเลยใช่ไหมคะ และละเอียดยิ่งกว่านั้นอีก จนกระทั่งอากาศธาตุแทรกอยู่ทุกอย่างที่เป็นรูปธรรมที่มีจริงๆ อย่างนั้นแล้ว อะไรจะเป็นเราได้ ก็เป็นสภาพธรรมะ ซึ่งเดี๋ยวนี้กำลังเป็นอย่างนั้นตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ เพราะฉะนั้นการตรัสรู้ของพระองค์นี่ค่ะ ด้วยสัมมาสติ เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงระดับนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าขณะที่ฟังเนี่ยขอให้ตามลำดับ คือเข้าใจแต่ละคำที่ได้ฟังนะคะ ไม่ใช่เชื่อ ไม่ใช่ไม่รู้ไม่เข้าใจแต่เชื่อแต่ต้องไตร่ตรองตามความเป็นจริงนะคะ จนกว่าความเข้าใจในคำว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริง กำลังปรากฏจะไม่จริงได้อย่างไร แต่ว่าไม่ได้รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีขณะนี้ค่ะ ฟังจนกระทั่งรู้ว่าไม่มีเรานะคะ แต่เป็นสิ่งที่มีชั่วคราว เห็นก็ชั่วคราว ได้ยินก็ชั่วคราว คิดก็ชั่วคราว สุขก็ชั่วคราว เพราะว่าทุกอย่างแสนสั้นค่ะ แล้วก็ดับไป แล้วไม่กลับมาอีกเลย แค่นี้ก่อน ถ้าไม่มีความมั่นคงอย่างนี้นะคะ จะไม่ถึงสัมมาสติแน่นอน เพราะฉะนั้นหนทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือละความไม่รู้ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความเห็นผิดนะคะ แล้วก็อกุศลสิ่งที่ไม่ดีมากมาย แต่ว่าไม่รู้เลยว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไม่มีใครไปทำให้เกิดขึ้นมาได้เลยนะคะ แต่ว่าเกิดแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นการรู้ต้องรู้ตามลำดับว่า รู้สิ่งที่มีก่อน และจะรู้ว่าสิ่งนี้เกิดเพราะอะไร ค่อยๆแน่ใจ ค่อยๆมั่นคงในคำว่าธรรมะว่าฟังธรรมะ คือฟังให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีจริงเดี๋ยวนี้ แล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น แต่ละคำ 45 พรรษาเนี่ยนะคะ มากเกินกว่าที่จะนับได้ และแต่ละคำก็ลึกซึ้ง และก็กำลังมีทุกขณะนะคะ แต่ว่าไม่มีใครรู้เลย จนกว่าจะได้ฟัง แล้วก็สิ่งที่ประเสริฐสุด คือได้ความเข้าใจถูก ในสิ่งที่มีซึ่งไม่เคยเข้าใจมาก่อน และก็สิ่งที่เข้าใจถูกเนี่ยนะคะ ก็จะถูกต้องยิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่มีการฟังเลย ก็ไม่รู้เหมือนเดิม